เลี้ยงลูกอ่อน ภาพนี้คลิปนี้หาชมได้ยากนะคะ ดาวก็เลยจะพยายามเก็บภาพเก็บคลิปเยอะๆ ขมิ้นเหลืองอ่อนนะคะเพื่อนๆ นกขมิ้นเหลือง ไม่ใช่นกขมิ้นเหลือง นกกินปลีอกเหลืองค่ะ เป็นนกที่กินน้ำเกสรดอกไม้เป็นอาหารนะคะ เขาสร้างรังเลี้ยงลูกอ่อนอยู่ข้างในรังค่ะ รังเขาก็คือ จะทำด้วยไม้แขวนเสื้อนะคะ ที่มนุษย์เราแขวนเสื้อเอาไว้นั่นแหละ เขาก็ไปทำรังตรงไม้แขวนเสื้อนั้นค่ะ ดูแล้วคือรังเขาแบบว่าไม่มีอะไรเลย เป็นนกที่ เรียกว่าอะไร สมถะเรียบง่าย กลัวจะไม่ทันนะ บางทีเอามือถือลง เกือบไม่ทันแล้วช็อตเนี้ย เพราะว่าเขาบินเข้าบินออกถี่มาก บางทีปวดแขนก็จะเอามือลงก่อนนะ พอเอามือลง เอาแขนลง เอากล้องลง เอาเขามาแบบปุ๊บปั๊บเลย มาอีกแล้วเห็นไหม เขาป้อนอาหารให้ลูกในรังนะคะ วันนี้เห็นชัดนะ เหมือนกับว่าเจ้าของบ้านหลังนั้นเขาจะย้ายไม้แขวนเสื้อมาไว้ใกล้ๆตรงนี้หน่อยหนึ่ง ก็เลยเห็นภาพที่ชัดขึ้น